ฝันเห็นช้างกำลังเดินอยู่ ทำนายว่าจะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ภายในเร็ววัน ถ้าฝันว่าได้ขี่ช้างหรือได้ลูบคลำตัวช้าง จะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือจากการเดินทาง ถ้าฝันว่าตกช้างหรือขี่ช้างซึ่งตกมันอาละวาด ทายว่าจะได้รับเคราะห์หรือถูกปองร้ายจากศัตรูที่เหนือกว่า เลขเสี่ยงโชคลงทุน 19 39 119 139 309 ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ